กูกูเองการช่าง สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแก๊งขี้กระตือกโอ้โอ้ยมันจะตกโอ้ย เฮ้ย มาหอดก็ถือโทรศัพท์ขึ้นปั๊บเลยเนาะ เออ
หมูนะ
เก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วยนี่
ว้าย รถไฟเนี่ย
ไหนโคก
เดี๋ยวเอาซื้อมาให้รถไฟเนี่ย
รถพี รถไอ
รถไอ้อันนี้ต้องกระบะเองบ่
แนน
มามาเบิ่งนะ
โอ้ยบ่ไปเบิ่งรีวิวดอกทองขี้ไร่อย่าไปเบิ่งรถคันแรก
ต่อเองเลย
มันมันยาวเท่
อะไร
ยาวเลย
อะไรนะ
ทำไมมันยาวเลย
เอารถขน หินทรายเนาะสะดุก่อสร้างเนาะ
อันนี้เอาไปขนอยู่ไหน
คนอยู่พนมดงรัก
เอาในรถอยู่กับน้องนักบอก
อืม
แต่ก่อนมันเป็นรถอะไร
แต่ก่อนมันเป็นรถยาว
เอากระบอกที่น้ำใส่หลัง
เออก็นุ่งเหย พี่ว่าทำไมไม่เอาใส่ข้างหน้ายิงมาข้างหน้าแกบอกว่ามันมันยกได้น้อย
อย่าง
ก็เลยเอาใส่ไปข้างหลัง
กระบอกดำเนี่ย
มันไม่ชัน มันอยู่ที่เราตั้งอันนี้ดิ
นั่นเลย
อันนี้ก็ขยับไปหลังปุ๊บมันจะได้มาข้างหน้ามันจะได้
อันเนี้ยอัน อันตรายกว่าอีก
มัดอะไรเนี่ย
เสียหมดเลย
ฮะ
มัดอะไร
เท่าที่เห็นนี่แหละครับ
แถว บ่น่าถาม <laughs> ไม่น่าถามนะพี่น้อง
โอ้ช่างสีอะไรไม่มีไม่มีแหลกลายเลยไม่มีอะไรเลย โอ
เขาไม่เอาลาย
้
ธรรมดาธรรมดา
เอ
อันนี้
ชิวๆ
อช่างสี
อันนี้จะเป็นอู่ของเสี่ยหมูเลย น่าจะทำอู่ตัวเองแล้วเนี่ย
นี่เด้อูสีแดงๆดิสีแดงเด้อู
ทั้งปี
เอาอยู่บ้านนี่เอิ้นอูดิ ในโคก
พวกงูร้านค้าเหรอ
เย้บอกว่าซื้อโค้กมากินด้วยท่า เนี่ยสปอนเซอร์โค้กจะเข้าแล้วเนี่ย
ไหนยังได้จะออกงานเนี่ย
ฮะ
ยังได้จะออกงานเนี่ย ฮะ
สัตว์นาตอนไป
มีงานเลยวะ
มันมีแต่มันไม่พอทำ
ใช่ไหม
อาจารย์อ่ะ
โอ้ยรถลากแม่รถเนี่ย
โอ้ รถแล่นหินเนาะ
ได้เห็น
มันมีเยอะพอทำเข้าใจไหมแก
ของมีไม่พอทำ
รอคนข้าวดีกว่าใช่ไหม
เออเรากินข้าวเลย
หน้าฝนนี่ยังวิ่งยังไงก็ไม่ได้ตังค์
เช็ครถเกี่ยวขนข้าวดีกว่า รอขนข้าวครับ ตอนนี้ก็ทำสีพื้นแล้ว
พูดจริงๆหน้าฝนวิ่งยังไงก็ไม่ได้ตังค์
ได้อยู่แต่มันได้น้อย
ได้ร้อยมันนี่ถ้ามีงานหลวงอ่ะ นี่ให้พี่แจกก็ได้คืนโอ้
รับไฟเถอะ
เขมิ้นครับ
เฮ็ดเองบ่
เขมิ้นไฟครับ
นะ เฮ็ดเองบ่
เนี่ยสนใจไหมเสีย
ฮะ
ใช่ใช่ใช่กันนี่หมด
ใส่คันนี้แหละ
ได้กันเนี่ย
อืม
เฮ็ดเองบ่
นี่ได้เชื่อมดู
ดูงานดูงานพี่น้องดูงาน นี้ทำ
<laughs>
เชื่อนี่
อย่าไปหาซองไก่ปะนั่นโอ้ยมันกี่ได้
อ๋อนี่เขาเออตู้เชื่อมอย่างนั้นนี่
ฮะ ตู้เชื่อม
ตู้เชื่อมเด็ด
อืม
แซมดูเชื่อมแซม ดู ต้องปิดตาเลยมั้ย อะไรจะปาด เฮ้
นี่ครับ
เฮ้ยเหยียบหางเลยทุกห้อง
<laughs>
ว่าให้จะมาเนี่ยจะเหยียบจะเจ้าว่าห้องกากากอยู่
สายป่วน
ตรงไหนก็ได้กินยามาตั้งขวด
แก่งขี้กระตึก
นี่เราเราไป
พี่น้องมาดูมาดูมาดูการเชื่อมพี่น้อง
อะไร
มาดูการเชื่อม นี่ครับ
เชื่อมเองเลย
คือปลาไหลครับ
เอออะไรนี่คิดว่า
มันห่าง มันห่างมันก็ได้แค่นี้แหละ
ไอ้ยังไม่ขัดกันพี่น้อง
ยังไม่ขาดต้องขาดอีก
ต้องขัดเก็บเนียนเลย ขัดเก็บความชั่วร้ายครับ เนี่ยเสียเรามาทำไมเลยเนี่ย
เฮ้ยจะสิ่งมันจะแบบ
ฮะ
จะแบบ
แค่นี้สินะ
ค่าค่าเทอมเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกค่าแรง พอสมควร
ใช่
โอ้นี่เด้เลยน้องไง เนี่ย เขาเขาซื้อเป็นจังหวะ
สั้นสักหลากอยู่มิเตเลตตัว
นะ
สั้นสักหลากอยู่มิเตเลตตัวนั้น
เนี่ยเออนี่เก่งเขาเป็น เก่งรู้เลย จะอยู่ทำรถแล้ว
แล้วแล้วที่ใส่สปอร์ตไลท์กี่ดวง เอาแอล
สี่ดวง
อี ดี
สี่ดวง
ฮะ
สี่ดวง สี่ดวง
ใส่แค่สี่ ก็ทำยาวเลย
เอา ถ้าไม่เอามันเคยขันใส่หัวได้บ่
อย่าง
ใส่เต็มเลยสวยเลย
เอารถถูกกฎหมายเนาะเองไม่รู้บ่ นี่รถถูกกฎหมายนะนี่
มันถูกกฎหมาย
เออ
อีถูกกฎหมายยังไงก็โดนจับเยอะไหม
ไม่โดน
โอ้
ไม่โดน ไม่โดน
โดน
ไม่โดน
ไฟแสงสีมันเลย
ไม่โดนไฟแสงสีอะไร
ไฟแสง
ไฟแสงสีอะไร
อันนั้นใส่
ต้องใส่สีเขียวตือ
เอาเหรอ
เออ
ขนาดรถกระบะเติมเติมเนี่ยโดนจับเลย
อันนี้ไม่โดน
ไม่เหลือ
เอา
ถ้าไม่โดนให้เตะเอา
จะได้ฮะ
รถทนายเนาะจะโดนได้ไง
ชนะไม่ชนะกันคนเดิมเลย
ไม่โดน
โดน
โดน
ทำไมจะโดนวันนั้นพี่ขับไป บอกว่ารถร้านเจริญศิลป์เขายังปล่อยเลย
อยู่ไหน
ใบขับขี่ฮอดก็ไม่ดูอยู่ตรงหลัก
ร้านโรงงานของ ออกมาที่
เอาออกพื้นที่อะไรบอกว่ารถส่งวัสดุเอ็งจะออกพื้นที่ทำไม
ออกเลยเนาะมาส่งข้างนอกเนาะ
เอา
จะส่งอะไรแต่ในพื้นที่ดิ
ก็ซื้อขายแต่ในพื้นที่เนาะนอกพื้นที่ไม่ขาย
ตาย พ่อ เอ้ามันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เดือนทำไมยังอยู่นี่
โอ้ ยรักมาหาเสียหมูอีกแล้วครับ
ฮะ ฮะ
เนี่ย
กล้องทำไมมันมืดวะ
ทำอะไรจ๊ะ
มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เลย
ฮะ
อันนี้มันมันวันพุธแล้วเลยทำไมยังไม่ไป
ได้เกียรติดูครับ
แต่เขียนพวกเราไม่น่ามา
โอ้ย
เหรอ
มะม่วง
โอ้ยจะหมูม่วงน้ำ เสียบ
อืม ใครก็ไม่ดีดปากอยู่แซ่บ
คือบอก แก้ว อย่าทำอย่างนี้อย่าทำแบบนี้ นายเกียรติ
อร่อยไหมจ๊ะ
ถามภาษาไทย
แซม
อะไร
แซม
ฮะ
แพงเลย
โอ้ยสักจักเทียได้เด้อเสือต่ำน้ำซิ่งนี่
โอ้ยสร้างยุคดอก
งานไหนกับงานนั้นนะรถ
เอฟ ซี ครับ
เอฟซีต่ำน้ำซิ่งบ่
แมน เอฟ ซีครับ
โอ้ย ไอ้ตั้มบริจาคให้มันหนีจักหาตัวเด้อมันใส่บ่ถิ่มจักเทียนี่
ใส่มัดมือเลยใส่มัดมือย่ำแรงถอดซัก
มืออื่นใส่อีกวะ
มาใส่ครับต้องซักก่อน
ซักบ่
ซัก
ซักอยู่ดิ
ซักเขาให้เสือมากต้องใส่โฆษณาข้างในเสือเสือหมูนะ
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ข้างในเสือเสือหมูนะ ใส่เสือเสือหมูนี่จะใส่มัดมือเลยดิ
หนีแก่งขี่ตือกันสวัสดีครับ